ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่เพจ ทีมแท็กมาส่องผีกันนะครับวันนี้นะฮะก็กับโปรเจกต์ล่าท้าผีของเรานะครับวันนี้เรามีเรื่องเล่านะฮะจากคุณเซนนะครับชื่อเรื่องเพื่อนร่วมทริปนะครับเป็น เหตุการณ์ที่คุณเซนและเพื่อนๆได้ประสบพบเจอมานะครับก็เลยอยากจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์นะฮะ กับรายการของเรานะครับทีมแท็กนะครับล่า มาส่องผีนะครับประธานโทษนะฮะก็วันนี้นะครับเรานะครับเป็นเพจใหม่ที่ เพิ่งจะเริ่มเปิดนะครับทำการนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมร่วม กดไลค์กดติดตามนะฮะเรามีสองช่องทางให้ติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็น แฟนเพจ Facebook นะครับ ทีมแท็กมาส่องผีแล้วก็ทาง YouTube นะครับก็เปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีมแท็กมาส่องผีนั่นเองนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเรากำลังต่อสายไปที่คุณเซนนะครับ เพื่อที่จะ มารับฟังเรื่องนี้กันนะครับผม นะครับเดี๋ยวรอสายคุณเซนก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ผมติดต่อคุณเซนได้แล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าคุณเซนนะครับผม
ครับ
ครับวันนี้มีเรื่องมาเล่าเนาะ
ใช่ครับ
ครับเป็นประสบการณ์ที่ พบเจอด้วยตัวเองกับเพื่อนใช่ไหมครับ
อ่าเป็นเรื่องของรุ่นพี่ในกลุ่มครับ ที่ไปพบเจอมาเขาเล่าต่อกันมาครับ
อ๋อไม่คุณคุณคุณเซนไม่ได้ไปเจอเองใช่ไหมฮะ
ก็คือ ก็คืออ่าในเหตุการณ์อ่ะผมผมไม่อยู่แต่แต่บางเหตุการณ์ที่อยู่ในเรื่องอ่ะคือผมอยู่ด้วย
อ๋อเลยเป็นที่ไปที่มาของชื่อเรื่องเพื่อนร่วมทริปเนาะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมให้คุณเซนนะครับเริ่มเล่าเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเชิญครับ
ครับก็เรื่องนะครับก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสามปีที่แล้วครับ ก็คือพวกผมเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่แบบ ชอบไปถ่ายคลิปรถไฟถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานเงี้ยคือที่ไหนมีที่สวยๆเนี่ย พวกผมจะไปกันหมดเลย ซึ่งในแต่ละคนที่ในกลุ่มเนี่ยจะทำช่อง YouTube เกี่ยวกับรถไฟครับ ก็เลยแบบอ่าวางแผนกันว่า เดี๋ยวไปถ่าย นู่นนี่นั่นกันดีกว่าเนาะก็เลย ทีนี้มันมีอยู่ที่หนึ่งซึ่งเป็นที่ที่แบบสวยมากก็คือบอกว่ามันเป็นอุโมงค์รถไฟอะครับ
เป็นอุโมงค์รถไฟเนาะครับผม
ใช่ครับเป็นอุโมงค์รถไฟซึ่งปกติเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยเขาจะเข้าไม่ถึงกันแล้วอ่าพี่เปรมเนี่ยหนึ่งในกลุ่มเนี่ยเป็นเป็นรุ่นพี่หนึ่งในกลุ่มเนี่ย
ครับ
เขาแนะนำมาว่าอ่าไปถ่ายที่อุโมงค์แห่งนี้ไหมเพราะว่ามันสวยดีแต่แกบอกว่าจะไปอ่ะแต่แกจะไปดูสถานที่ให้ก่อนล่วงหน้าประมาณสองสามวันอย่างเงี้ย
อ๋อไป survey สถานที่ครับผม
ใช่ครับแกก็ไปดูแกก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรมาฝากทีนี้กลับมาพวกผมก็โอเคอ่าที่นี่น่าสนใจดีก็เลยไปกันตัดสินใจวางแผนไปกัน
ครับ
พอถึงวันไปจริงๆอ่ะก็ตั้งใจว่าเออจะติดต่อให้พี่เปรมจะไปกับผมด้วยดีกว่าแต่ติดต่อแกไม่ได้ก็เลยอาจคิดว่าอ๋อแกอาจจะติดงานยุ่งอะไรนี้หรือเปล่าเพราะว่าแกทำงานราชการอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เลยโอเคตัดแกออกไปคนนึงพวกผมก็ไปกันห้าคน
ครับผม
ครับห้าคนนี่ก็อ่าในครั้งแรกเนี่ยจะไม่ไม่มีผมไปด้วยนะแต่จะมีอ่าพี่กล้วยพี่กล้วยซึ่งจะเป็นหัวหน้ากลุ่มใหญ่สุด
ครับ
แล้วก็พี่เคพี่เคคือรองหัวหน้ากลุ่ม
ครับ
อ่าครับแล้วก็แล้วก็มีใครนะมีพี่เทน
อ่าครับผม
พี่เทนคนที่สามแล้วก็น้องอิงคนที่สี่ครับอ่าทั้งหมดสี่คนไปกันก็ออกเดินทางขึ้นรถไฟพร้อมกันในช่วงเย็นของวันหนึ่ง
ครับ ครับ
ไปถึงที่พักก็นอนคืนนึงวางแผนว่าเออพรุ่งนี้เราไปถ่ายอะไรกันบ้างอย่างเงี้ย
ครับ
จนถึงเช้าอีกวันก็โอเคเราก็เหมาประมาณว่าเหมารถอะพี่มันจะมีรถสองแถวใช่ไหมก็คือจ้างเลย
ครับ
จ้างไปที่เมืองนั้นเพราะว่าไปถึงเนี่ยเราต้องเดินเท้าต่อประมาณหนึ่งกิโลแล้วต้องปีนเขาด้วยซึ่งทางเนี่ยค่อนข้างจะลำบากมาก
อัน
เดินไป
อันนี้อันนี้คือเราจะไปเก็บภาพใช่ไหมฮะไปเก็บภาพธรรมชาติหรือไปเก็บภาพรถไฟฮะยังไงฮะ
ใช่ครับ คือเก็บภาพรถไฟเลยครับตั้งใจจะไปเก็บภาพรถไฟเลยมันสวยๆอย่างเงี้ย
อ๋อคือเราต้องไปดักที่ที่รถจะต้องวิ่งผ่านถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของอุโมงค์ใช่ไหมฮะเราไปรอดักถ่ายที่ปากอุโมงค์อย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเราจากขายปากงงซึ่งตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นป่าเลยนะพี่ไม่มีบ้านคนเลยจะเป็นป่าแบบป่าทึบๆเลยพี่รกๆเลย
อ๋อ อืมครับครับต่อเลยครับ
เดินไป อ่าแล้วก็หน้าอุโมงค์เนี่ยมันจะมีศาลาเล็กๆศาลาหนึ่ง
ครับ
ซึ่งจะเป็นศาลาที่แบบพวกผมไปนั่งพักกัน
ครับ
ทีเนี้ยก่อนถ่ายทุกครั้งเนี่ยอ่าพี่เคเนี่ยแกจะเป็นคนทำพิธีซึ่งเหมือนกับแกเรียนนาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ยแกก็แบบเออมีความรู้เกี่ยวกับการทำพิธีไหว้ครูไหว้แบบ
ไหว้ครูอ๋อ
ขอเจ้าตนเจ้าที่
ครับ
ครับแต่ว่าเดี๋ยวแกขอทำพิธีเองแล้วกันรอบนี้ก็ไปไหว้ศาลกันก่อน
ครับ
ซึ่งศาลจะอยู่ติดกับปากอุโมงค์เลย
อ๋อมีที่นั่นมีศาลด้วย
ครับ ใช่ครับมีศาลด้วยมีศาลประจำอยู่ด้วยหน้าอุโมงค์
อืมครับครับเชิญครับ
ครับ ทีนี้หลังจากทำพิธีไหว้เสร็จวางเหล้าคงเหล้าขาวจุดธูปจุดเทียนเสร็จโอเคเราก็แยกย้ายกันไปถ่ายอย่างเงี้ย
ครับ
ถ่ายกันแบบปกติเลยถ่ายกันนู่นอยู่คนละฝั่งบางคนก็อยู่ฝั่งนี้บ้างฝั่งนู้นบ้างเดินลอดอุโมงค์จากฝั่งนี้ไปออกฝั่งนู้นเพื่อจะเด็กเพื่อจะเก็บภาพถ่ายอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
ถ่ายกันจนเสร็จทริปวันแรกจบ
ครับ
ยังไม่มีอะไร
อืม
กลับมาที่พักก่อน
ครับ
ก็ผ่านไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ทีนี้ อ่า พอผ่านมาอาทิตย์หนึ่งก็ตัดสินใจว่าเออ จะไปอีกครั้งเพราะว่ารู้สึกว่าวันนั้นแบบยัง เก็บภาพกันยังไม่เต็มที่อะพี่แบบเก็บกันยังไม่คุ้มเลยแบบยังมีมุมแบบที่มัน
อ๋อรายละเอียดยังได้ไม่ครบครับผมครับ
ใช่มันยังมีมุมที่แบบไฮไลท์สวยๆกว่านั้นที่เราต้องเก็บอะแต่เรายังเก็บไม่ครบ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจไปอีกรอบนึง
ครับ
แต่ไปรอบนั้นอ่ะ อ่าพี่พี่เทนแกไม่ได้ไปด้วย
ครับ
ก็คือตัดไปสองคนแล้วพี่เทนกับ พี่เปรมยังไม่พี่ตอนแรกที่ผมเล่าให้ฟังว่าแกไม่ได้มา
ครับ ถ้าตัดพี่เทนออกไปก็จะเหลือพี่กล้วยพี่เคแล้วก็น้องอิงครับ
อ่าเขาเลยไป ใช่ครับน้องอิงแล้วก็รวมรวมถึงผมด้วยครั้งที่สอง
ถูกไหม อ่าคุณเซนด้วยครับผม
ใช่ครับผมไปด้วย
ครับ
พอถึงรอบนั้นก็ไหว้ศาลไหว้อะไรปกติ แต่เหตุการณ์แปลกๆที่มันเริ่มมันเหมือนจะเริ่มขึ้นมาที่นิดหน่อยๆอ่ะ
ครับ
ซึ่งตอนที่ไปกันเนี่ยยอมรับว่าแดดร้อนมากตอนนั้น
ครับ
แดดร้อนแบบร้อนร้อนที่แบบ เหงื่อไหลอ่ะ
อืมช่วงบ่ายๆเนาะ
แต่พอ ใช่ครับแต่พอพอพอพี่เคไปทำพิธีอ่ะ
ครับ
ฟ้ามันเริ่มครึ้มอะพี่ครึ้มแล้วก็แบบมีลมแบบแบบมาแบบไม่ตั้งตัวทีนี้
อืม
พี่เคด้วยความที่แกเป็นคนมีเซนส์แรงอ่ะแกทักว่าเออ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้บอกว่าเราตั้งใจจะมาถ่ายคลิปกันทำไมแบบ แกก็เลยแบบเหมือนไหว้เปิดทางว่าให้ฝนหยุดได้ไหมอย่าอย่ามีเหตุการณ์อย่างนี้ได้ไหมว่าอยากจะมาถ่ายกันแบบ
ครับ
ไม่มีอะไรมา มายังไงอะพี่ แบบไม่มีอะไรมารบกวนอ่ะ
อืมอยากจะถ่ายให้มันเสร็จเสร็จแล้วก็ถ่ายแบบไม่ให้มันราบรื่นว่าง่ายๆนะให้ทำงานได้อย่างสะดวกครับแล้วยังไงต่อครับ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับพอหลังจาก ไหว้เปิดทางเสร็จโอเคตามปกติแล้วก็กลับมาทีเนี้ยหลังจากกลับรอบที่สองนี่แหละ ก็เลยเราก็ติดต่อไปที่พี่เทน ว่าเออพี่เทน พี่เทนทำไมถึงไม่มาด้วยครั้งเนี้ย
ครับครับ
พี่เทนก็บอกว่าอ๋อ พอดีแบบรู้สึกไม่สบายอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบป่วยอยู่ก็เลยแบบตอนนั้นก็แบบอยู่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็เลยตอบไม่ได้เราก็เพิ่งรู้กันพอเรารู้ข่าวเราก็ไปเยี่ยมกันหมดเลย
อ๋อ
ไปหาแกที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ย
ครับ
ถามว่าอาการเป็นยังไงพี่แกบอกว่า เหมือนเป็นอะไรไม่รู้ช่วงเนี้ยแบบ กินอะไรเข้าไปเข้าไปอ่ะ เหมือนมันไม่ดีก็เลยแบบ ปกติแกเป็นคนกินเยอะใช่ไหมพี่เป็นคนที่แบบกินแบบเยอะมากอ่ะ
อ๋อ ก็ก็ก็เลยกินได้น้อยลงทานได้น้อยลงเนาะ
ก็คือไม่ไม่เชิงน้อยลงครับแต่ว่าแกกินเท่าไหร่แกก็ไม่ยอมอิ่มสักทีอะพี่
อ๋ออ๋อกลายเป็นกินอ๋อครับครับครับต่อเลยครับ
ใช่ครับกินเท่าไหร่ก็ไม่ยอมอิ่มสักทีกินกินกินอย่างนี้ทีนี้ก็ไปถามหมอหมอว่าหมอตรวจครั้งแรกบอกว่าเออไม่พบอะไรเป็นแค่ลำไส้อักเสบเฉยๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ทีนี้ก็ ผ่านไปผ่านไปแกก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆ
อืมครับ
จนถึงขั้นต้องตัดลำไส้ทิ้งไงพี่
อืมครับ
ทีนี้พี่พี่เคอ่ะพี่เคก็แบบเริ่มสงสัยแล้ว ว่ามันมันผิดปกติแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
แกก็เลยถามตรงว่า วันนั้นอ่ะที่ไปถ่ายอ่ะ จะทำอะไรมาหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ครับ
แต่แรกๆแกก็ไม่ยอมบอกนะแกไม่ยอมบอกว่าคือว่าไม่ได้ทำอะไรเราก็ถ่ายที่ปกติเงี้ย แต่ด้วยความที่แบบพี่เคแกไม่ยอมอ่ะแกก็แบบแกตั้งใจถามให้ได้ว่าอยากรู้ความจริงให้ได้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
ครับ
นี้ แกก็บอกมาเลยว่า วันนั้นอ่ะ แกแอบขึ้นไปถ่ายคลิปบนปากอุโมงค์ บนอุโมงค์รถไฟอ่ะ
อ๋อครับผมครับ
ใช่เพราะว่าใช่ครับเพราะว่าตอนที่แบบไปทริปแรกอ่ะพี่กล้วยที่เป็นหัวหน้าใหญ่อ่ะ
ครับ
แกบอกทุกคนบอกว่ามาที่เนี่ยเราต้องเคารพสถานที่นะ อย่าไปทำอะไรที่มันไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมครับ
แต่ พี่เทนแกเหมือนเป็นคนไม่ค่อยฟังใครอย่างเงี้ยแกก็แบบเออแอบขึ้นไป และที่หนักกว่านั้นนะพี่แกไปเยี่ยวหลังศาลด้วย
ครับ อ๋ออ๋อคือคือข้างบนใช่ไหมฮะที่บอกว่ามีศาลที่ขึ้นไปไหว้กัน
ก็คือศาลที่เราไปไหว้กันตอนแรกครับแกแกปวดที่ไปแกไปเยี่ยวหลังศาล
อ๋อ อ๋อ ครับ
พี่เคนก็โอเคเอ้ยไม่ใช่พี่ พี่เคแกก็
เทน ครับ
ตกใจช็อกว่าเอ้ยทำไมถึงทำอย่างเนี้ยเขาเตือนแล้วไม่ใช่เหรอว่าที่นี่ห้ามทำห้ามอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ผมว่ามันไม่ดีนะเออมาทำอย่างเงี้ยมันไม่ควร
ครับ
ทีนี้ไปขอบอกว่าทีนี้ก็ก็เลยคิดบอกว่าเอออย่างนี้เราต้องแบบ ไปขอขมาพื้นที่แหละเราต้องไปไหว้ทำพิธียังไงแล้วเพราะว่าที่นี่มันแรงมากที่สถานที่มันแรงมาก
ครับ
โอเคพอผ่านไปผ่านไป เราก็ไปกันต่อเราก็ กลับไปนั้นอีกที่อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปทำพิธีขอขมา อย่างเงี้ย
อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนเหตุการณ์เนี่ยคือไปครั้งที่สามแล้วใช่ไหมฮะอันนี้ใช่ไหม
ทีนี้ก็ไป ใช่ครั้งที่สามครับแต่
อ่าเป็นครั้งที่สามแล้วที่ไปครับผมเชิญครับ
ใช่ครับเห็นที่คนที่ป่วยเขาอาการหนักขึ้นเรื่อยๆอะพี่หนักแบบหนักจน
อืม ก็คือนอนโรงพยาบาลแล้วก็ได้ผ่าตัดลำไส้เลยใช่ไหมฮะ
แบบบางทีไม่รู้จะรอดไหม ใช่ครับตัดลำไส้ทิ้งไปแล้ว
อืมอืมครับ
เราก็เลย เนี่ยพอครั้งที่สามเราตัดสินใจว่าเออครั้งนี้นะเราต้องแบบไปไหว้ขอเพราะว่าศาลเจ้า
อืม
ด้วยศาลศาลที่อ่ะจะมันจะมีชื่ออยู่ก็คือศาลเจ้าพ่อ
สารอ่าครับ
อ่าเจ้าพ่อคาม
อ่าไม่เป็นไรครับอ่าต่อ
ซึ่งมันจะเป็นศาลเกี่ยวกับงูอะพี่
อืมครับ
เป็นงูเหมือนงูจงอางก็คือเอาง่ายๆสถานที่นั้นเป็นดงงูเลยพี่งูงูใหญ่งูจงอางอย่างเงี้ย
งูเยอะ ที่นั่น
ใช่ครับงูเยอะแล้ววันที่ไปทำพิธีอ่ะช่วงที่ไหว้อ่ะ
อ๋อ
ก็เจอด้วยครับ เจองูด้วย
อ๋อ เหรออุ้ย
ใช่ครับเจองูเลื้อยออกมาซึ่งจริงงูจงอางตัวใหญ่มากแล้วก็มันจะมีหินอยู่ก้อนหนึ่งหลังศาลนะจะเป็นรูปหัวงูเลย
อืม อืม อ๋อครับ
ใช่ครับโผล่มาตรงนั้น
อัน ครับผม
ใช่ครับพี่เคก็ทำพิธีทำอะไรแกก็ทำทำตามภาษาแกเรื่อยๆทีนี้เหมือนกับด้วยความที่พี่เคอ่ะแกรับราชการอยู่แกรับราชการอยู่ทางภาคใต้ที่เป็นทหารอะไรเงี้ย
ครับ
แกก็แบบพกพกปืนไปว่าเออ งั้นเดี๋ยวแกจะขอยิงปืนนะเก้านัด เพื่อเป็นการถวายอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ทีนี้ก็แกบอกว่าเออให้ที่เหลือไปเดินเล่นรอก่อน
ครับ
แกอาจจะอยู่ทางฝั่ง อ่าทิศทิศใต้ตรงศาลแล้วก็ที่เหลือเดินลอดอุโมงค์ไปอยู่ฝั่งเหนือ ที่นึกภาพดีๆนะครับ
ให้ไปอยู่อีกที่หนึ่งเลยใช่ไหมฮะให้ให้ย้ายไปอยู่คนละที่ตอนนี้ตอนนี้ที่ไปกันเนี่ยก็จะมีพี่กล้วยพี่เคแล้วก็มีน้องอิงกับคุณเซนถูกไหมครับ
ก็คือแยกกันไป ใช่แยกอยู่สองกลุ่ม ใช่ครับแล้วก็พี่พี่นั้นกลับพี่นั้นมาด้วยผมถึงบอกเมื่อกี้อ่าพี่คนแรกครับ
เปรมพี่เปรม
พี่พี่เปรมพี่เปรมมาด้วยใช่ครับเรามีพี่เปรมมาด้วย
อ๋อ
ครับอ่าเราก็แยกกันไป
ก็เป็นห้าคนแต่ตอนนี้ก็ทิ้งทิ้งพี่เคไว้ที่ศาลเพื่อทำพิธีแล้วก็จะมีการยิงปืนเนาะ
ฝั่งทิศใต้เนี่ย ใช่ครับแกก็เลยยิงไปเลยเก้านัดครับ
โอเค อืม
ป้อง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 เก้านัด พอยิงเสร็จ อ่าแกก็โทรไปบอกฝั่งที่อยู่ตรงข้ามอ่ะบอกว่าทุกคน อ่าพี่ทำพิธีเสร็จแล้วนะพี่ยิงปืนเสร็จแล้ว แต่มันแปลกมันจะมาแปลกตรงนี้พี่
ครับ
คืออุโมงค์อ่ะระยะห่างจากฝั่งทิศใต้ไปทะลุอีกฝั่งอ่ะมันแค่สามร้อยเมตรพี่ ซึ่งปกติอ่ะถ้ารถไฟวิ่งผ่านมันต้องได้ยินเสียงใช่ไหมพี่
ครับ
ใช่แต่เสียงปืนอ่ะยิงในป่ายังไงมันต้องลั่นอย่างนี้มันต้องได้ยินชัดแจ๋วใช่ไหมพี่
ครับ
แต่ฝั่งตรงข้ามมากลับไม่ได้ยินเสียงปืนเลย
อืม
กลับไม่ได้ยินเสียงปืน ทีนี้คือเขาสงสัยว่าเอ้า เขาเหมือนไม่เชื่อว่าเอ้ยยิงกันเสร็จแล้วเหรอ พี่ว่ายิงเสร็จแล้วยิงหมดแล้วไม่ได้ยินเหรอเขาบอกไม่ได้ยินอะไรเลยเงียบกิ๊บเลย เนี่ย
ครับ
พอกลับมาแต่พี่เคเนี่ยแกเห็นอะไรสิ่งผิดปกติบางอย่างแต่แกไม่พูด แกมาเล่าให้ฟังทีหลังว่าจังหวะช่วงที่แกยิงเนี่ย
ครับ
แกเห็นเหมือนมือมาคว้ารับลูกกระสุนที่ออกมาจากป่า คือรับรับรับอ่ะยิงทุกนัดคือรับหมดทุกนัดเลยอ่ะที่พี่เข้าบอกปะ
อืม ครับครับเห็นเป็นมือเห็นเป็นมือยื่นมา
เนี่ยประมาณนั้น มือ
ยื่นออกมาจากศาลหรือจากตรงไหนฮะ
โผล่มาเป็นแบบ อ่าจากป่าแถวแต่ป่าอุโมงค์ครับแบบช่วงจังหวะที่แกแกจะยิงปืนเข้าป่านะไม่ยิงขึ้นฟ้าพี่ยิงเข้าไปในป่า
ก็ อ๋อแล้วแล้วลักษณะการยิงก็ยิงเข้าไปเนี่ยตามตามในป่าอย่างนี้แหละแต่มันจะมีเหมือนมือยื่นออกมารับลูกกระสุน
ใช่ครับ ใช่ครับแกเห็นแกบอกว่าแกเห็นมันมือยื่นมารับลูกกระสุนอย่างเงี้ย
ครับครับแล้วยังไงต่อครับ
อืม แล้วทีนี้ตัดกลับมา เราก็มานั่งเล่ากันอ่าจำพี่เปรมในช่วงแรกได้ไหม
ครับ
ที่แกบอกที่เราติดต่อแกไม่ได้อ่ะ
ครับ
แกมาบอกทีหลังครับว่า จริงๆที่แกหายไปอ่ะแกหายแกไปบวชมา
อ๋อไปบวชมาเลย
แกบวชมา
คือพี่เปรมเนี่ยเป็นคนแรกที่ที่ไปที่นั่นเพื่อไป
ใช่ครับไปบวชมา
survey เนาะสถานที่ที่บอกแต่แรก
ใช่ครับ
แต่พอตอนที่ต้องยกก๊วนกันไปจริงๆเนี่ยแกไม่ได้ไปถูกไหม
ทีนี้อ่า ใช่ครับแต่ทางเราก็เข้าใจว่าเออแกอาจจะติดภารกิจงานอะไรเงี้ยแต่จริงๆแกไปบวชมา
อ่า อ่าครับ อ๋อ
แล้วพวกเราก็แบบเอ้า งงใหญ่เลยอ้าวแล้วทำไมไปบวชถึงไม่บอกเลยอ่ะถึงไม่บอกกันอย่างเงี้ย
ครับ
เออแกบอกว่า แกก็เล่าให้ฟังแกบอกว่าวันนั้นน่ะ ตอนที่แกมาดูสถานที่อ่ะ แกก็ ไปทำเหมือนพี่เทนนี่แหละซึ่งในถ่ายมันปากงงอย่างเงี้ยแต่เป็นเหมือนว่าไม่ได้ขอสถานที่ขอสารอะไรนี้
อืม ครับ
อืมแกกลับมาแกก็เจอเรื่องแปลกๆเลยพี่แบบ อาการเหมือนโดนของเข้าแกเพี้ยนแบบเป็นคนละคนไปเลยอะพี่
อืมครับผม
แกก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันทีนี้เหมือนว่าแกไปรู้ข่าวว่าอ๋อวิธีแก้ที่ดีที่สุดอะ คือเป็นการบวชให้เขาถึงจะหาย
ครับ
ครับแกเลยกลับมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยที่แกไม่ได้มานะเพราะว่าแกหนีไปบวชมา
ครับ
ครับทีนี้ก็ หลังจากไปไหว้ครั้งใหญ่ใช่ไหมพี่
ครับ
พอเราก็กลับมาดูอาการของ
ของ
พี่เทน
ครับ
คือเหมือนเดิม พี่เทนก็ ตอนนี้ก็แบบอาการก็ทรุดมากอะพี่ทรุดจนแบบ เหมือนตายทั้งเป็นนะพี่อาการอย่างเงี้ย
อืมครับอันนี้อันนี้ก็คือหลังจากผ่าตัดแล้วเนาะก็ยังนอนโซมอยู่
อืมก็ก็คือ ใช่ครับ
แล้วอาการไม่ดีขึ้นเลย
หลังจาก ใช่ครับอาการไม่ดีไปเลยแล้วก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่แบบไปเยี่ยมหลังจากที่ผมไปก็คือเป็นเพื่อนสนิทของแกแหละ
ครับ ครับ
ก็ไปเยี่ยมไปหาเงี้ยก็พูดคุยว่าเออเป็นยังไงบ้าง
อืม
ไหวไหมแบบ ว่าว่าให้กำลังใจอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พี่เทนด้วยความที่แบบเป็นคนป่วยติดเตียงแล้วอะลุกขึ้นไปไหนไม่ได้คือเตียงนอนของโรงพยาบาลอะมันจะปรับนั่งได้ใช่ไหมพี่
ครับ ครับ
มันจะปรับให้นั่งได้แต่ว่าพี่เทนก็บอกเพื่อนว่าอืมมาปรับเตียงให้หน่อยเออว่านอนอย่างนี้แบบไม่ไหวแบบอยากคืออยากนั่งคุยกับเพื่อนอ่ะเพื่อนก็เลยโอเค เดี๋ยวไปปรับเตียงให้แต่ช่วงที่แบบอุ้มปรับเตียงอะพี่มีเสียงกระซิบออกมาข้างหูเพื่อนแก
ครับ
บอกว่าไม่ต้องไปช่วยมัน
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย
ไม่ต้องไปช่วยมัน
ครับ
อ่ากูจะเอาชีวิตมันมันไม่ให้เกียรติอะไรประมาณเนี้ยแบบเหมือนมีเสียงกระซิบมาข้างหูอ่ะแกก็ตกใจแต่แกไม่บอกแกก็ไม่ได้บอกอะไรพี่เทนเขา
อืม ครับ
ครับ นะครับก็ อ่าทีนี้ เดี๋ยวนะพี่นะ
ครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆคุณเซนใจเย็นๆทราบว่าตื่นเต้นนะฮะเรื่อยๆเราคุยกันแบบสบายๆเนาะถ่ายทอดเรื่องที่ไปประสบพบเจอมานะครับค่อยๆเรียบเรียงนะครับตอนนี้ก็
ได้ครับได้ ครับ ครับ
เริ่มสนุกแล้วครับเรื่องเริ่มสนุกแล้วครับต่อเลยครับ
อ๋อพอพอเข้าใจใช่ไหมครับพี่
อ่าเข้าใจเข้าใจครับ
ใช่ครับก็หลังจากที่นั่นแหละหลังจากเพื่อนไปเยี่ยมเราก็ โอเคก็ อย่างที่ว่านะอาการแกหนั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 กไป
ครับ
จนแบบมาถึงวันหนึ่งก็ อ่าแกก็อาการเริ่มดีขึ้นหลังจากผ่านมาสักระยะหนึ่งนะพี่แกก็อาการเริ่มดีขึ้นนะ
อืมครับ
แกก็ดีแกก็ดีแบบดีขึ้นเลยอ่ะ
ครับ ครับ
แต่ ลำไส้ของแกอะ เน่าหมดแล้วข้างในอ่ะในท้องคือเน่าหมดเลยพี่
โอ้เหรอครับ
ใช่ครับระบบคือลำไส้คือเน่าแต่แต่อาการก็ดีขึ้นนะแต่ภายในอะคือคือมัน เหมือนรักษาอยู่ตลอดเวลาอะพี่
อืมครับ
อืม นั่นแหละทีนี้ หมอก็ว่ายังไงอ่ะ อืมเดี๋ยวนะ
อันนี้อันนี้ยังมีต่อใช่ไหมครับคุณเซน
มีมีต่อมีต่อ
ครับอันนี้อันนี้ก็ผ่านผ่านไป อ่ะเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือผ่านไปแล้วแล้วแล้วจากนั้นมีอะไรต่อยังไงครับมีเหตุการณ์อะไรเพิ่มหรือต้องไปที่นั่นอีกไหมหรือยังไงครับ
ก็หลังเหตุการณ์จากที่แค่หายแค่หายไปก็ยังมีไปบ้างนะพี่แต่ก็เหมือนกับ ก็เหมือนตั้งแต่เหตุการณ์นั้นรู้สึกว่าแบบมันเริ่มไม่ค่อยปลอดภัยแล้วพี่คือไปคือคือเรื่องแบบลี้ลับเรื่องอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยเจอนะพี่แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเจอเรื่องแปลกๆมากกว่า ก็อย่างที่บอกว่าเจองูบางทีก็แบบเจอแบบคนป่าแล้วออกมาโดยที่แบบเราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย
อื
บางทีเจอแบบอันตรายบ้างอย่างนั้นทุกครั้งที่เราไปอ่ะ
ม อันนี้เป็นป่าเป็นป่าทางภาคไหนครับของประเทศเรา ภาคกลางภาคภาคใต้เนาะทางภาคใต้อ๋อครับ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 
อ่าภาคใต้ครับ ใช่ครับ ฝั่งภาคใต้ก็คือเนี่ยจะจะจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ตลอดเลยแล้วก็
อืม
อ่า มันจะมีนั่นนะพี่ที่ไอ้ตรงที่แบบ แกขึ้นไปถ่ายคลิปบนอุโมงค์ครั้งแรกอะพี่เทนอ่ะมันจะมีคลิปวิดีโอนะครับที่ถ่ายกันไว้
อ๋อคือที่บอกไว้อะเนาะว่าเรื่องที่เล่าทั้งหมดเนี่ยก็คือจะมีมีภาพประกอบซึ่งซึ่งเป็นภาพที่ไปถ่ายเนื่องจาก คุณเซนก็จะเป็นช่างภาพอยู่แล้วเนาะไปถ่ายภาพไปเก็บภาพ
ใช่ครับ
ก็จะมีภาพที่ที่เป็นเรื่องเล่าในเรื่องนี้
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งในวิดีโอที่บอกอะคือมันแปลกมากพี่
เดี๋ยว
คือแกอะในวิดีโอคือคือในคลิปอาจจะเป็นพี่พี่คนถ่ายนะคือพี่กล้วยพี่กล้วยจะถ่าย
อืม ครับ
ฝั่งตรงข้ามครับพี่เทนพี่เทนยืนอยู่ปากอุโมงค์อันนี้คือตอนที่แกแอบไปขึ้นแต่ก็คือพี่เทนเหมือนพี่เทนกับพี่กล้วยอะเขาก็แบบ ผมไม่แน่ใจว่าเขารู้ไหมหรือว่าไม่รู้ตอนนั้นนะที่แบบแอบขึ้นไปถ่ายอ่ะ
ครับ
แต่ก็น่าจะไปเห็นตอนตอนที่แกเล่าให้ฟังอยู่ในคลิปนั่นแหละ
พี่พี่
ในในคลิปอ่ะ
ครับ
ครับยังไงนะครับพี่
พี่ พี่เทนเนี่ยคือคนที่ใส่กางเกงสีแดงใช่ไหมฮะ ตามที่เราเห็นในคลิปอ่าตามที่เราเห็นในภาพเนาะที่คุณเซนส่งมาให้ดู
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ภาพนี้สามารถลงให้ลูกเพจดูได้ไหมครับ เป็นภาพภาพนิ่งนะเป็นภาพนี้หรือยังไง
ก็เดี๋ยว เป็นภาพนิ่งอะไรอย่างนี้ลงได้ครับแต่ถ้าเป็นวิดีโอผมต้องไป
ทำเรื่อง
ขอก่อน
ขออนุญาตเจ้าของเพจที่เราไปทำงานให้เขาก่อนเนาะ
ใช่ครับในคลิปก็ถ้าอย่างที่พี่ได้เห็นก็นั่นแหละคือแกจะใส่เสื้อดำแล้วก็กางเกงสีแดงใช่ไหมพี่
อ๋อ ครับ
แต่ในภาพที่เห็นนะคือ จะมีเหมือนผู้หญิงอะมากอดอยู่
อื
กอดกอดไหล่อยู่นะ
ม ครับ
อันนี้ผมก็ยังสงสัยว่า มันมันเป็นยังไงหรือว่าเป็นไม่แน่ใจว่ามันเป็น สิ่งลี้ลับที่นั่นหรือว่าเป็นเจ้าที่หรือเปล่าเพราะว่าที่นั่นมันแรง
คือคือเดี๋ยวผมจะเล่าให้ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับว่าภาพที่น้องเซนนะฮะคุณเซนส่งมาให้ผมดูเนี่ยเป็นภาพลักษณะของคนที่ยืนอยู่บนปากอุโมงค์เนาะซึ่งก็เตรียมที่จะเก็บภาพจากมุมด้านบนนะฮะลงมาด้านล่างถูกไหมฮะ
ครับ ครับใช่ครับ
ทีนี้แต่ลักษณะของภาพนะมันมันผิดปกติตรงที่เขายืนอยู่ใส่เสื้อดำแต่ แต่ภาพที่ที่ที่ได้มาเนี่ยมันเหมือนมีคนกำลังโอบอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เออคือคือผมดูตรงนี้ผมก็รู้สึกได้เลยว่ามันมันมีอะไรผิดปกติค่อนข้างคือเป็นลักษณะเหมือนภาพมือคนโอบโอบอยู่เลย นะครับแล้วก็อยู่ตรงปากอุโมงค์เดี๋ยวภาพนี้ผมขออนุญาตนะครับลงลงในเพจนะครับอ่าแท็กทีมมาส่องผีนะครับใครที่อยากชมภาพนี้นะฮะเดี๋ยวจะลงให้ดูก่อนส่วนในเรื่องของคลิปวิดีโอนะฮะต้องให้คุณเซนทำเรื่องขออนุญาตก่อนนะฮะแล้วเราจะนำมาลงอีกทีนึงเนาะ
ใช่ครับ ถูกถูก ครับ
ครับ
นั่นแหละก็แล้วก็มันจะมีพวกภาพนิ่งเลยที่แบบเราไปเที่ยวกันครั้งที่สองที่สามก่อนที่แบบก่อนที่จะมาทำพิธีไหว้ครั้งใหญ่อะ
ก็สถานที่เดียวกันนี้แหละใช่ไหมฮะ
คือแล้ว มันจะมี ใช่ครับแต่ภาพนิ่งอ่ะมันจะมีภาพหนึ่งที่ชัดที่สุดเลยพี่ภาพนี้ซึ่งแบบ
อืม
ผมเป็นคนถ่ายเองถ่ายกับ
อืม
เป็นคนถ่ายกับมือเลย
ครับ
แต่ภาพอ่ะคือจะนั่งกันอยู่สามคนเนี่ยพี่มันจะมีมันคือข้างสระที่เล่าอ่ะมันจะเป็นเนินใช่ไหมแล้วเราก็แบบไปนั่งพักผ่อนอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วผมก็แบบว่าถ่ายรูปเล่นๆลงกลุ่มส่งกลุ่มกลุ่มอะไรเงี้ยส่งให้ดูกัน
ครับ ครับ อืม
แต่ ระหว่างคน ระหว่างคนที่นั่งตรงกลางเนี่ย อันนี้คือถ้าพี่เห็นรูปอ่ะพี่จะเห็นได้เลยว่าถ้าใครก็เห็นนะต้องคือจะเห็นเหมือนกันหมดเลยจะเป็นรูปหน้าคนแก่ที่ผมขาวแล้วก็ใส่ชุด
อันนี้อันนี้ผม
ผ้าโจงกระเบน
อันอันนี้ผมยังไม่เห็นใช่ไหมคุณเซนภาพที่พูดถึงเพราะเพราะเพราะที่ผมมีอยู่ในมือตอนนี้ก็จะเป็นภาพที่บอกว่าเป็นคุณเทนเนาะที่ยืนอยู่ปากอุโมงค์แล้วมีมือมาโอบนะครับถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่ภาพ
อืม
ภาพอีกภาพที่เล่าคือจะเห็นเป็นรูปแบบ คนแก่อะพี่คนแก่
อืม ว้าว
ผู้ชาย
ซึ่งซึ่งทุกรูปเนี่ยแฟนเพจจะได้เห็นใช่ไหมครับคุณเซนครับที่เป็นรูปเป็นภาพถ่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวคุณเซนก็จะทยอยค้นหาแล้วก็ส่งมาให้ทางเพจอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวมามาอ่าผมจะมาต่อตรงนี้กันนะครับเมื่อกี้ถึงไหนแล้วถึงที่แบบแกอาการดีขึ้นใช่ไหมพี่
อืม อ๋อเรื่องเรื่องยังไม่จบใช่ไหมคุณเซน
ยังยังไม่จบครับมีอีกนิดหน่อยครับ
อ๋อเอาต่อเลยต่อเลยครับครับครับก็อาการอาการเริ่มกลับมาดีขึ้นแต่ลำไส้เสียไปแล้วนะครับอาการของคุณเทนครับผม
ลำไส้เสียแล้ว
แล้วก็ยังไงต่อครับ
ใช่ครับก็ หลังจากนั้นก็ อ่าพวกผมกับพี่เทนเนี่ยก็มีการติดต่อกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ มันไม่ได้บ่อยเหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ก็พอหลังๆมาพวกผมว่าโอเคก็ยังออกทริปกันเหมือนเดิมแต่จะไม่ไปที่นั่นแล้วนะพี่แต่ส่วนใหญ่ก็แบบจะเป็นนั่งรถเล่นไปเที่ยวที่สวยๆนั่นมากกว่า
<laughs> ครับ ครับ
ทีนี้เหตุการณ์มันก็ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะพี่โดยปันก็คือ ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะ พี่เทนเขาไปทำไม่ดีหรือเปล่าเพราะว่าปกติกลุ่มพวกผมที่อยู่เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่แบบสนิทกันมากใช่ไหมพี่สนิทกันแบบทุกคนรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะ
ครับ
แต่พอหลังๆอ่ะเหมือนว่าทุกคนแบบมีปัญหาแตกแยกกันหมดเลยนะพี่
ครับ
แตกแยกกันหมดจนแบบทุกวันนี้แบบต่างคนต่างแยกย้ายกันหมดเลยพี่เหมือนมีมันอยู่ๆแบบเขามีปัญหามาแบบโดยที่ไม่รู้สาเหตุนะพี่
อืม
อืมเนี่ยผมก็ไม่ผมก็ อาจจะคิดว่าไม่แน่ไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องไหมกับเรื่องแบบนี้
ครับ
ส่วนที่เทนนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้แกก็หายสูญไปเลยพี่ติดต่อไม่ได้
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
ไม่รู้เลยไม่ไม่มีการส่งข่าวไม่มีการไม่มีเพื่อนคนอื่นๆที่ติดต่อได้เลย
ติดต่อไม่ได้ ใช่ครับตั้งแต่ตอนนั้นมาก็คือแกหายสาบสูญไปเลย
อืม ครับ
ครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับ
เรื่องเรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้เนาะคุณเซนครับ
ครับ
อืมแต่ผมชอบนะเรื่องนี้ผมชอบตรงที่มันมีภาพมีอะไรมา
อืม
ให้เราได้เห็นตามเรื่องที่คุณเซนเล่านะครับเป็นการ อิงที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลที่เรื่องเล่าทั้งหมดว่าเขาไปสถานที่นี้มาแล้วก็มีภาพต่างๆที่ถ่ายติดสิ่งลี้ลับนะฮะที่ ที่เราต้องมาพิสูจน์กันอีกทีนึงเนาะยังไงก็ขอบคุณมากนะครับคุณเซนสำหรับการมาแชร์ประสบการณ์ในครั้งนี้เนาะ
ก็ ครับผมเรื่องแรกก็อาจจะ
ครับ
<laughs> ไม่ราบรื่นเท่าไหร่ก็ ครับพี่
ถ้า ถ้ายังมีอีกก็โทรมาเล่าได้อีกนะครับติดต่อมาได้เลยครับคุณเซนครับ
ได้ครับเดี๋ยวยังมีอีกเรื่องนะครับเดี๋ยวโทรมาเล่าแน่ครับพี่
ครับ ได้เลยได้เลยชื่อเรื่องอะไรเกริ่นไว้หน่อยได้ไหม
อ่าอย่างที่เคยคุยกันไว้ตอนนี้ครับเรื่องก่อนวันไหว้ครูครับ
ก่อนวันไหว้ครูนะฮะท่านที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะฮะก็เดี๋ยวคุณเซนนะฮะจะกลับมาเล่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับเรื่องใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณคุณเซนมากเลยนะครับผม
ใช่ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
นะครับก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับเรื่องเล่าของคุณเซนนะครับเกี่ยวกับ เรื่องเพื่อนร่วมทริปนะครับที่ไปทำงานถ่ายภาพกันนะครับในสถานที่แห่งหนึ่งที่ อ่าเป็นลักษณะของภูเขาเป็นป่านะครับแล้วก็จะ มันจะเป็นพื้นที่ของทางรถไฟนะฮะที่จะมีรถไฟวิ่งผ่านลอดอุโมงค์แล้วก็ต้องไปเก็บภาพนะครับเพื่อนำมาลงนะครับใน สถานที่ตรงนี้นะครับผม ก็นะฮะยังไงก็ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่รับชมรับฟังนะฮะก็เราจะมี เรื่องเล่านะฮะมาลงให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังทุกวันนะฮะผ่านเพจ ทีมแท็กมาส่องผีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ